เจ้า วันนี้เราแป๋งแกงอ่อมจิ้นควายเจ้า วันนี้เรามีสูตรเด็ดเจ้า แกงจะได้ให้จิ้นมันเปื่อยเจ้า เจ้า วันนี้เราซื้อจิ้นมาแกงเจ้า มันก็จะมีแม้มเจ้า มีหัวใจ จิ้น แล้วก็ปอดเจ้า แล้วก็ยังมีเพี้ยเลือดตัวเจ้า เจ้า แล้วนี่ก็จะเป็นเครื่องแกงเจ้า ก็จะมีหอมแดง หอมขาว อ่า จะไคร้ พริกแห้ง แก่นหอมป้อม ข่า แล้วก็รากผักชีเจ้า รากหอมป้อม เจ้า อันนี้ก็จะมีต้นหอม ต้นหอมป้อม แล้วก็ใบบักคูดเจ้า เจ้า เดี๋ยวเรามากกจิ้นก่อนเจ้า มันเป็นชิ้นๆพอคำเจ้า แล้วอันนี้ก็เป็นข่าอ่อนเจ้า หั่นให้เป็นชิ้นๆ แล้วก็จักไข่เจ้า ตุ๊บๆๆ แล้วก็หั่นเป็นก้อมเป็นก้อมเจ้า เจ้า เอาน้ำมาใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเจ้า ใส่จักไข่แล้วก็ข่าลงไปได้เลยเจ้า เปิดไฟเบาๆเจ้า แล้วจากนั้นก็เอาจิ้นลงเลยเจ้า ไฟนี่บ่ต้องแฮงเจ้า แล้วจากนั้นเราก็คนเจ้า คนจิ้น เจ้า แล้วเราก็ต้มต่อไปจนเนื้อมันเปื่อยละเจ้า ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีเจ้า แล้วเราถึงจะใส่พริกเจ้า เจ้า ต่อไปเรามาตำน้ำพริกเจ้า ใส่ข่าลงไปเจ้า แล้วก็ตามด้วย อ่า รากผักชี พริกแห้ง หอมแดง หอมขาวเจ้า แล้วก็จักไข่เจ้า แล้วก็เม็ดหอมป้อมตัวเจ้า จากนั้นเราก็ใส่กะปิเจ้า เจ้าต่อไปเราจะเอาพริกที่เราโขลกนี่มาผัดน้ำมันเจ้า เจ้าผัดพริกให้มันหอมๆเลยเจ้า เจ้าพอพริกมันหอมดีแล้วเราก็ตักน้ำตักน้ำที่เราต้มจีนนะเจ้าลงไปใส่ในพริกที่เราคั่วได้เลยเจ้า ถ้าเราอยากรู้ว่าจีนที่เราต้มนี่มันเปื่อยบ่เปื่อยก็ลองเอามาชิมดูเจ้า ถ้ามันเปื่อยดีแล้วเราก็เทพริกที่เราผัดตะกี้ลงไปได้เลยเจ้า เจ้าเติมผงชูรสนิดหน่อยเจ้าอันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยเจ้า เจ้าจากนั้นเราก็ใส่ใบบักกูดเจ้าแล้วก็ ต้นหอมแล้วก็หอมป้อมเจ้า เจ้าแล้วเราก็ใส่เพี้ยลงไปเจ้า เจ้าแกงจีนของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า